ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ โดย นายอนุชาวิจิตรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ กิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้นำข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนเพชรพิทยาคม กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.ถึง 12 นาฬิกา นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยแก่นักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ให้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยบทบาทและความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์และความเสียสละของบุญพระมหากษัตริย์ไทยโดยมุ่งเน้นการสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยและส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความสำนึกในความเป็นไทยณ หอประชุมอำเภอหนองไผ่ตอนหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 9 2568 วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้มอบหมายนางสาวอลิตานาควิจิตรตำแหน่งข้าราชการครูชำนาญการพิเศษและมอบหมายสกรระดับตำบลระวิงเข้าร่วมโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 9 2568 ณ ตำบลระวิง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องเรียนรู้ตามร่องรอยมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมืองโบราณศรีเทพวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องเรียนรู้ตามร่องรอยมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพ ณ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมรดกโลกอำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องเรียนรู้ตามร่องรอยมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพ วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเรื่องเรียนรู้ตามร่องรอยมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพ ณ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพมรดกโลกอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีกลุ่มเป้าหมายสกรระดับตำบลในเมืองตำบลระวิงตำบลบ้านโตกตำบลชอนไพรป่าเลาตำบลตะเบาะตำบลนายมและสกรระดับตำบลน้ำร้อน ประชุมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ภายใต้การนำระบบวันแพลนมาสนับสนุนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่ภาคเหนือวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มอบหมายให้นางสาวชัชนันท์นวลนิตตำแหน่งข้าราชการครูเข้าร่วมการประชุมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเชิงพื้นที่ภายใต้การนำระบบวันแพลนมาสนับสนุน การดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่ภาคเหนือผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกลของกระทรวงมหาดไทยณห้องเมืองราชอาคาร 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเรื่องการส่งเสริมสุขภาพกายเพื่อสุขภาพที่ดีทุกช่วงวัยวันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องการส่งเสริมสุขภาพกายเพื่อสุขภาพที่ดีทุกช่วงวัยตำบลในเมืองณห้องประชุมพิสันปิ่นมาศสำนักงานสกรประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ในการนี้ได้นำเสนอเกี่ยวกับการดำเนินงานการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ วันที่ 21 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และนางสาวอาลิตา นาควิจิตรครูชำนาญการพิเศษเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ในการนี้ได้นำเสนอเกี่ยวกับการดำเนินงานการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานของกรมส่งเสริมการกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่จากแหล่งเรียนรู้ วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่จากแหล่งเรียนรู้ณศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหมู่ 13 ตำบลนายมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมเข้าร่วมการพบปะหารือข้าราชการ สภากาแฟ จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้มอบหมายให้ข้าราชการเข้าร่วมการพบปะหารือข้าราชการ สภากาแฟ จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 กระทรวงกลาโหมณห้องประชุมสราญสินทบค่ายพ่อขุนผาเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองเรื่องการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในชุมชน วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการจัดโครงการการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองเรื่องการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในชุมชน มีผู้ร่วมอบรม 101 คนณ วัดเทพสโมสร ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายเที่ยงธรรมเดชขจร นายกเทศมนตรีตำบลท่าพลเป็นประธานในพิธีเปิด รายงานการใช้จ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ได้รับจัดสรร 6,231,029 บาท เบิกจ่าย 523,197.04 บาท จ่าย 80.62% คงเหลือ 1,207,831.96 บาท ข้อมูลณวันที่ 31 กรกฎาคม 2568